วันนะครับ รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ย ผมดูแล้วนะ ค่อนข้างแทรกแซงเรื่องของข่าวของ Luna มากเลยนะครับ และส่วนหนึ่งเนี่ย ผมว่าต้องการให้เมาเนี่ย ไม่สามารถที่จะซื้อ Luna ตัวนี้ได้นะครับ Luna ที่เป็นเหรียญมีม นะครับ หรือเราอาจจะเรียก Luna Classic ที่ไม่ได้มีการพัฒนาโปรเจกต์ต่อ นั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Luna นะครับณขณะนี้ก็ เหมือนกับมีคะแนนเสียงก้ำกึ่งนะครับว่า 85% เนี่ย เขาจะมีการทำ2เหรียญขึ้นมาใหม่นะครับ คือ Luna Classic กับ Luna ตัวที่เป็น 2.0 นะครับ ฉะนั้น Luna เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาทุกคนก็กลัวนะครับว่า มันจะไม่กลายเป็นเหรียญมีม นะครับ ไอ้ Luna Classic เนี่ยก็จะปล่อยทิ้งไปเลย นะครับ ฉะนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกให้ Luna เนี่ยหรือ TERRA เนี่ยต้องการคงเหรียญนี้ไว้นะครับ ให้เป็นเหรียญมีมเพื่อจะทำการปั่นราคาขึ้นไป นะครับ ฉะนั้น นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็ให้น้ำหนักไปทางนั้นมากกว่า คือไม่อยากที่จะ ไปเอา Luna 2.0 แล้ว เพราะมันไม่น่าเชื่อถือ ส่วนตัวผมก็ใช่นะครับ ควรจะทำ Luna ตัวนี้นะครับ Luna ตัวแรกหรือที่เราเรียก Luna Classic นะก็ได้นะครับ ขอเป็นตัวแทนตรงนี้แล้วกัน นะครับ ให้มันปั่นราคาขึ้นไปนะครับ ในฐานะที่เป็นเหรียญมีม ฉะนั้น ตัว 1 ตัว 2 จะออกมาก็ได้ นะครับ แต่ขอปั่นก่อน เอาแหละนะครับ ตอนนี้นักลงทุนคริปโตของเกาหลีได้ซื้อ Luna นะครับ หลังจากที่มันสูญเสียมูลค่า 99.99% เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ และพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เขาก็เลยพร้อมที่จะเก็งกำไรกับ Luna รอให้ราคาพุ่ง นะครับ ให้ Luna ที่เป็นตัวแทน Luna Classic เนี่ย หรือ Luna ที่เป็นเหรียญมีมเนี่ย พุ่งต่อไป ฉะนั้น Luna เคยมีมูลค่า 100 ดอลลาร์ หรือ119 ดอลลาร์นะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ แต่ปัจจุบันก็ไม่เหลือสัก1เซนต์นะครับ ตามรายงานล่าสุดของ สำนักงานข่าว Reuters นะครับ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ฉะนั้น Luna เป็นสกุลเงินหลักนะครับ ที่ได้รับความน่าเชื่อถือมาในตลาดคริปโตค่อนข้างมาก ดังนั้น เขาจะทำทุกอย่างเพื่อการฟื้นฟูกลับให้เป็นเหมือนดังเดิม ฉะนั้นนักลงทุนนะครับ ก็มองในแง่ดีบน บน บล็อกนะครับบนแพลตฟอร์มของออนไลน์ของ Naver นะครับของเกาหลีโดยไม่ให้รายละเอียดว่าพวกเขาเป็นใครนะครับ หรือพวกเขาทำอะไรพวกเขาไม่มีการระบุตัวตนนะครับแต่บล็อกเกอร์ในช่วง สุดสัปดาห์เขาใช้ กระดานเทรดคริปโตนะครับทั่วโลกเพื่อซื้อประมาณ 300,000 Luna นะครับในราคาประมาณ 0.33 วอน นะครับหรือประมาณ 0.03 ดอลลาร์ต่อเหรียญเท่านั้นเอง จริงๆควรจะเป็น 0.003 นะครับ 03 ตัวนะไม่ใช่ 02 ตัวอันนี้เขาผิดนะครับ ในขณะเดียวกันพวก Elliptic นะครับบริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนเขาก็ประมาณว่าการนักลงทุนที่ซื้อโทเค็นได้สูญเสียเงินไปแล้วกว่า 4.2 หมื่นล้านดอลลาร์จากโทเค็นทั้งสองที่ Do Kwon ได้ก่อตั้งขึ้นนะครับคือ UST แล้วก็ Luna นั้นตามรายงานนะครับของ FSC เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าผู้เสียหายนะใน Luna และการล่มสลายของ UST นะ ก็มีการเพิ่มขึ้นมากกว่า 50% นะครับในการเสนอชื่อ นะครับและ 2 วันต่อมาก็มีผู้จำนวน ลงทุนเนี่ยมากถึง 280,000 รายนะครับณวันที่ 15 ตอนที่ราคา Luna มาเหลือ 3 ตัวนะครับฉะนั้นคณะกรรมการบริหารการด้านการเงินของเกาหลีใต้ ก็พยายามนะครับว่าจะพยายามยับยั้งนะครับออกคำสั่งเตือนกับประชาชนว่าห้ามลงทุนใน Luna เพราะกลัวว่าทุกคนจะสูญเสียมูลค่านะครับเขาก็ต้องป้องกันคนที่มันโลภอ่ะนะที่ลงทุนใน Luna แล้วคิดว่าจะได้แน่นะครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นข่าวสำหรับเมา ก็ตอนนี้นะครับทางหัวข้อข่าวเขาบอกว่าเหลือเวลาการเก็งกำไรไม่นานนะครับเนื่องจากมีประมาณสัก2หรือ3กระดาน นะครับหนึ่งในนั้นคือ Bitkub แล้วก็ Upbit นะครับ ก็ เป็นกระดานคริปโต2แห่งนะครับก็ได้ทำการ คิดจะยุตินะครับการเทรดของ Luna ไปแล้วนะครับก็จะมี Bitkub เนี่ยวันที่27นะครับแล้วก็ Upbit เนี่ยวันที่20พฤษภาคมนะครับ นอกจากนี้ Coinone ได้ระงับงานฝากเงินนะครับในสกุลดิจิทัลพร้อมสำหรับการเพิกถอนนะครับการ เพิกถอนด้วยนะครับรายชื่อว่าเป็นไปได้วันที่25พฤษภาคมจะช่วยลดระยะเวลาสำหรับการเก็งกำไรนั่นเองนะครับก็พยายามสร้างข่าวร้ายมาเพื่อ บีบให้คนหรือนักลงทุนเนี่ยทำการเทขายนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นข่าวฟลัดอย่างหนึ่งนะครับหรืออาจจะเป็นข่าวจริงก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะพิจารณาเลยถ้าเกิดคุณลงทุนใน Luna คุณยอมรับความเสี่ยงได้ผมบอกเลยนะ ไม่แคร์นะครับนั้นไม่มีอะไรนะครับคนที่ลงทุนเขาก็ไม่ได้ใช้จำนวนเยอะนะเห็นไหมครับเขาใช้เงินจำนวนนะครับ ประมาณ 300,000 วอนเองนะครับสำหรับเขาคงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะครับเขากล้าลงทุนอย่างเงี้ยเขารู้ว่ามีความเสี่ยง นะครับฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเราก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีความเสี่ยง Luna ขึ้นไป1ดอลลาร์ได้ไหมอาจจะขึ้นได้หรือไม่ได้ก็ได้อาจจะใกล้เคียงแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าใกล้เคียงนะครับแต่ว่าทุกคนจะได้ขายเนี่ยกี่คนน่ะเราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆติดตามชมด้วยกันนะครับแล้วเราก็หวังว่า Luna นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Luna นะจะ go to the moon เรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Luna ด้วยทักที่เพจได้เลยนะครับเรามีสปอนเซอร์หนึ่งตัวคือ MC Miner Service ใครสนใจการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับทั้งซื้อทั้งขายทั้งฝากขุดทั้งซ่อมมีหมดเลยนะ อ่ะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลหรือศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัว
He's been playing around the cage.
Yeah.
Yeah, pipe in the ground.
Okay, and just measure how long
The diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.